ผมเรามาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ กดออกไปเลย เราไปที่โรงเรียนนะครับ อะไรวะ หืม อ๋อ อันนี้ตีเทนนิสนะครับผม มีกิจกรรมตีเทนนิสด้วยนะ เฮ้ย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  ก็เสียงตุกๆนิดนึงครับ กดตีอะวะ วายวะ ปึ๊บ อ๋อ วายวายครับผม เฮ้ย <laughs> ไม่ทันครับ ค่อนข้างกากนะผมเนี่ย ไป ไป มาดิ ทางไหน เฮ้ย เฮ้ย ตีก่อน โอเค สองจังหวะ ไป ไปดิ ผมไม่ได้ดูลูกนะ ไป ไป อุ๊ย โบ เฮ้ย ไป เรียบร้อยครับผม ไป มาดิ ไหน ไหน นี่เหรอ อืม เริ่มเป็นครับ เริ่มเป็นครับ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ตรงนู้น ตีไป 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 ไหน ตรงนี้เหรอ ตีไป มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ได้พอดี เมื่อกี้ได้เกรดด้วยนะครับ กด A เลยได้ปะ ไม่ได้ปะ ตีไป ตีไป สตันไป อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ เฮ้ย ตี เอ้า โอ้โห ผมรีบตีหน่อยเมื่อกี้ รีบตีเกิน อ่า ค่อยๆครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไป ค่อยเป็นค่อยไปครับผม เออ ไป มาดิ มาดิ เฮ้ย เออ น้ำได้งานดูวะ ค่อนข้างงงครับ เฮ้ย เปิดเลยเหรอ เฮ้ย ไป ไป ไปดิ เรียบร้อย อย่า เอา เฮ้ย เราออกเหรอเมื่อกี้ ไม่ค่อยเป็นครับ กติกาก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน อืม เล่นอย่างเดียว ไม่รู้กติกาแต่เล่นอย่างเดียว โอ้โห เอ ดี วี คืออะไรวะ มาดิ ลูกตัดสินเหรอ เฮ้ย มาดิ ลูกตัดสินเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เออ ได้ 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 ตี double ได้เมื่อกี้ ไป เรียบร้อยครับผม โอเค สี่สิบเท่ากันนะ มาดิ แก้มือเปล่า น่าจะเป็นลูกตัดสินนะเมื่อกี้ ไอ้ มาดิ ตั้งสติ ตั้งสติ โอ้โห ไว้ตั้งสติแท้ ไป อยู่นี่ อยู่นี่ ไป มาดิ แหมเกมต่อสู้มาเล่นเกมตีเทนนิสนั่น เออ มาดิ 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 นี่มันขึ้นแล้วผมเล็งเล็งไม่ทันนะผม เออ โอเค กลับมาที่สี่สิบสี่สิบครับผม มันจะชนะหรือแพ้สักทีวะเนี่ย ไป อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ มาดิ เออ ไปดิ อืม อ่าเพลินๆไหมครับ เพลินๆไปเลยนี่ เปิดมาก็เพลินๆเลยนะ ไปดิ ไปดิ เรียบร้อยผม น่าจะได้นะ น่าจะได้นะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห โง่หลายรอบนะครับ เออเด้ เอาสิ ผมโง่หลายรอบมาก เอ้า อะไรอ่ะ น่าจะแพ้แล้วมั้ง อ๋อ ยังยัง มาดิ มาสิ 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 มาดิ เอาดิ เอาคืนไป เอาดิ เอาดิ เออ ต้องรอจังหวะนิดนึงครับ ผมไม่ค่อยกะจังหวะ เอ้า ไม่ทัน ไม่ทัน ถ้ารอบแรกเราชนะก็ดีนะ ไป เอาดิ เอาดิ ไปสิ เอาดิ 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 ได้ไหม เออ เฮ้ย โอ้โห น่าจะแพ้ผม อืม กะไม่ค่อยดีมั้ย โอเค ได้อยู่อันนี้ สามสิบ สามสิบ ต้องชนะดิวะ อืม เอาดิ เอาสิ เอาสิ เดี๋ยวว่างเข้ามาเล่นมันก็ได้มั้งเนี่ย ไปดิ เอาสิ ลูกนี้ ลงมายัง โบให้ โอเค สี่สิบ สามสิบครับผม อีกสองลูกป่ะ น่าจะอีกสองลูกนะครับ เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ย วัด ผมวิ่งไปกดตีแล้วเมื่อกี้ หรือว่าเราไม่ต้องวิ่งไปก็ได้ โอเค เราไม่ต้องวิ่งไปนะครับ อยู่ข้างนอกเดียว ไป ไป โอ้ อืม ไปดิ มันจะโหดไปไหนเนี่ย อ่อนให้บ้างก็ได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าตอนแรกๆเราไม่พลาดนะได้อยู่อ้าวเรียบร้อยครับผมให้มันชนะนะไป ไม่ไหวเคลียร์ ชนะหรือแพ้ อ้าว ชนะเหรอ ชนะหรือแพ้เนี่ย น่าจะชนะนะครับ เราชนะได้ไงวะ งงเหมือนกันครับผมผมก็ไม่รู้กติกานะ แต่น่าจะชนะแหละ หรือเปล่า น่าจะชนะนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ เอ้ยมีต่อ ไป อ่าดิ อ่าดินิ่งๆเข้าไว้นิ่งๆเข้าไว้ลูก แม่ไปแล้วครับ นำไปก่อนนะให้นำไปก่อน ไป ไปดิ ไปดิ ตีกับหลังเคยเห็นไหมไปดิ ไปดิไปดิไปดิ เออให้ลูกมันลงเดี๋ยวแล้วค่อยตี เอียงทางด้านนู้นดิ อะไรอ่ะมันได้เหรอ เอ้าติดเซต อะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไรเมื่อกี้ อะดิ เอไปเอไปรอลูกลงรอลูกลง เออนิ่มๆหน่อยนิ่มๆหน่อย ต้องสร้างจังหวะดีๆครับผม ไป <laughs> เมื่อกี้เพิ่งดีๆแท้ๆอะไรกันไป ตอนแรกก็เล่นดีๆแล้วพอมาปุ๊บมันก็เสียๆไป อืม เอาดิเอาดิ ได้ได้แน่นอนลูกนี้ ได้อยู่แล้ว โอเคครับผมอีกสองลูกตัดสินหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ไป ตั้งติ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  โอ้โห แม่ ไป นี่มันอ่อนให้เราปะเนี่ย เมื่อกี้ ไปดิ ไอเว่ไปดิ นิ่มๆไป โอเคมาสี่สิบเหมือนเดิม เอ้ยเก้านาทีแล้วผมอยู่กับการตีแบต เอ้ยไม่ใช่แบตดิเทนนิส โอ้โหโอเค เอ้ยมันจะชนะหรือแพ้พี่เนี่ยปล่อยมันชนะได้ปะเนี่ย เมื่อยๆเหมือนกันนะเนี่ย เก้านาทียุ่งกับการตีแบตอยู่นะครับ เอ้ยวิ่งไป โอ้ยแพ้แล้วโอเค เฮ้ยยังเหรอ ไปดิ มันเล็งยังไงอะเล็งไม่รู้อะ ชอ เอาสิเอาสิ ที่จริงก็อยากจะชนะนะ แต่ชนะไม่ได้ เอาสิเอาดิ ไหนไหน มาดิ ตีไป ตีไปเอาตีดิเอา มันให้ไปชนะแหละ เดี๋ยวเสียเวลาเกินไปละ <coughs> ให้มันชนะนะไปครับ ชะ ชะโอเค แพ้แพ้ไปไม่ไหว จึง ภารกิจยังไงเหรอ โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปเดินหาภารกิจแป๊บหนึ่ง ภารกิจอยู่ในห้องเรียนนะ นึกว่ามันจะอยู่แบบทับซ้อนหน่อย โอเค ห้องหนึ่งเหมือนยูตะซะด้วยนะ ห้อง A เดี๋ยวไม่ใช่ห้องห้องหนึ่ง ฮะอ๋อ ไตโกะไม่ฟัง นึกว่าตัวบั๊กเมื่อกี้ไม่เห็นตัว เชฟเชฟเชฟ ข้อความเปล่า อืมส่งไป <laughs> อันนี้ส่งได้ปะไม่ได้ไปพอพอพอ เสียเวลามาเยอะแล้วอะไรข้อความอีกเหรอ ไป เร็วเร็วเร็วเร่งแรง ไม่ได้อะไรเลยครับ part นี้ ตีแบตอย่างเดียว ชึบวิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบชนเกือบชนท่าน่ะ โอเค ไปที่หาดทรายหรือชายหาดนั่นเอง ไปตรงนู้นอ้าวเฮ้ยแค่นี้มันก็โดดลงไม่ได้ อะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าชนอย่าชน คุยไม่ได้มาภาคนี้ เอ๊บเอ๊บเอ๊บให้ไปตรงไหน เฮ้ย อะไรอ่ะ คุยได้ปะ ดึมดึมดึม ทำความรู้จักหรือเปล่า น่าจะแอดไลน์ครับผม ได้สามหนึ่งคนละ แป๊บหนึ่งกลับไปดูพวกนี้ก่อน คุยได้เปล่า ไม่ได้ไม่ได้ ไปดีกว่า ไปดีกว่า เอ้ยทำไมตั้งใจไป ไปตรงนี้ เข้าไปเลย
や、やめて。
だから遠慮すんなって。俺らがた
เข้าไปครับผม
大丈夫だって。まだ何もしねえからさ。
ตัวละครผู้หญิงผมไม่ได้ไปหาชื่อมานะครับ
ちょっと。
เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีความสำคัญหรือเปล่า
本当にもう嫌だってば。
แต่นี้ผมก็ไปหาดูพวกรูปภาพมานะครับ ก็ไอตัวนี้นะเหมือนจะเป็นตัวหลักหรือเปล่า ก็ไม่แน่ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
よう。
นะ
なんだてめえは。
บทพระเอกแล้ว เหมือนทุกภาคเข้าไปช่วยเหมือนทุกภาคนะครับ
この人たちがご
ภาคสี่ก็ทำอย่างนี้ก๊อปกันมาปะเนี่ย
助けてやってもいいよ。ギャラによっちゃ助けて。
結構です。
แต่นี้ไม่ได้หน้าหม้อมั้งเนี่ย ไดโกะไม่น่าจะหน้าหม้อเหมือนยูตะนะครับ
なあ、イケメンの兄さん。
ไดโกะแค่อาจจะจิตใจดีอยากจะช่วยเฉยครับผม
いや、そんなんじゃない。お前さ。
แต่ยูตะนี่หม้ออย่างเดียว เฮ้ย โหดว่ะ หญิงโหดครับผม
な、な、
หงายไปเลยอ่ะ ดูดิ เหวอไปเลยครับ ไดโกะเหวอไปเลย จะเข้ามาช่วยได้แท้ ไง <laughs> แหมเชิดใส่ซะด้วย งงไปครับ ไดโกะ งงไปเลย ชึบ ไปส่งยิ้ม ไม่รู้ว่าส่งได้อะไร แต่ก็ต้องส่งไปนะ ชึบไอ้ตรงนู้นมีจุดขาวนี่ ทางด้านขวา เฮ้ย อะไร วิ่งวิ่ง ชึบค่อนข้างแหลกๆนะ หลาดหาดทรายค่อนข้างแหลก ค่อนข้างแหลก แหลกแหลกแหลก เอาไปไม่ได้ ปีสอง ห้องเคเหรอ สักหน่อยไหม ไม่เอาด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยมาต่อยมันนอกรอบไปดีกว่า มันให้ไปไหน
行くぜ。
เฮ้ย มันให้ไปตรงนู้นนี่หว่า ไม่ได้มอง เฮ้ยเฮ้ย
行くぜ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปตรงนู้นไป อยู่ตรงข้างล่างเมื่อกี้ก็ดีแล้ว เมื่อยอีก เอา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 เข้าไป ไปไปเร็วเร็วเร็ว สิบเจ็ดนาทีเนี่ย
行くぜ。
ไม่ได้อะไรเลยครับ part นี้นะ วิ่ง แล้วก็หยุด แล้วก็วิ่ง แล้วก็หยุด เข้าไป อ่ะ เหตุการณ์เหมือนเมื่อกี้ปะเนี่ย อ่า ได้สู้ครับผมได้สู้ ขวา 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 จะซ้ายอีกครับเมื่อกี้ ขึ้น
クソが
ลง ขึ้น
殺す。
โอเค เอาอะไรดี เอาเป็น เอ่อ X เอา X เอ้ย ไปกด Y เอาตังค์มาทำไม ชัว จับ โอเค โอ้ยข้อความก็อย่างเงี้ย ข้อความฉีดยานะครับ ผมไม่รู้มันจะเอาออกไอ้พวกนี้ไงเดี๋ยวการแจ้งเตือนเนี่ย เออไม่ต้องไปสนใจนะครับข้อความ สนใจที่ความมันของเกมก็พอ มาดิ อืม อืม จับ จับไม่โดนอีก หนึ่ง สอง เตะไป โอ้ยโอ้ย บล็อกไหนวะ อ๋อ ลืมลืมว่าผม ลืมชั่วขณะ เตะไป ล่วงไปหนึ่ง อ่า อัพอะไรดี อัพอะไร พลังโจมตีไป เฮ้ย บอกพลังโจมตีไง สิบห้า ไปห้าเอ็ด โอเค ได้ไหม ผมอัพไปเยอะอยู่นะครับ พลังโจมตี ว่าจะอัพค่าถึกๆซะหน่อย เฮ้ย เก็บตังค์เก็บตังค์ เผื่อเอาไปซื้อพวกของกินได้ มาสิเนี่ยมันล็อกไม่ได้ ถ้ามันล็อกได้นะผมว่าสบายเลยนะครับ เสียงอะไรวะ ไปดิ โรบอทหรือไงเฮ้ย หืม ถือไป ถือไป ชึบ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  โอเค เรียบร้อยนึกว่าจะมีคัตซีนอะไรต่อ ไม่มีนะ ชึบ เอาจับไหมเรา ทางขึ้นอยู่ทางนู้น วิ่งไป โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย ฮึบ เอ้ย โทษ โทษ ไม่ได้ตั้งใจ ภารกิจตรงนี้ เข้าเข้าไปซะหน่อย ชึบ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 โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บายครับ